สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผม จากที่ไม่ได้ ลงคลิปไปนานเลยครับ วันนี้จะมาลอง ของเล่นตัวใหม่ครับ อาจจะเป็นตัว เก่าของ คนอื่นนะครับ แต่ผมยังไม่เคยใช้ตัวนี้ เป็นขาริปเปอร์ครับ เพิ่งสั่งมาใหม่ครับ 5 ขาครับ แบบฝังปุ๋ยได้ ตัวนี้จะเป็นชุดของ ผานพรวน6ใบนะครับ ผมได้ถอดตัวใบผานออก แล้วก็ใส่ตัวริปเปอร์แทนครับ จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวดูว่า มาลอง รถ27แรง5ขานี้จะไหวหรือเปล่านะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ มาระเบิดดินดูก่อนว่า มันจะได้ เท่าไหร่ จะเป็นยังไงนะครับ อาจจะลงไม่ลึกเท่าไหร่ครับเพราะรถเล็ก นี่ก็เป็นสวนอ้อยครับ ประมาณ9ไร่ครับ ตัวนี้ตัดสดนะครับ แต่เผาใบทิ้งครับ ส่วนตัวนี้ก็ เอาไว้ทำพันธุ์ครับ มันไม่ค่อย ลำไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ดีกว่าไปซื้อเขาอยู่ครับ เรามีอ้อยแล้วก็เอาอ้อยที่ไปปลูก ต่อได้ครับ เดี๋ยวผลงานจะเป็นยังไงก็ รอติดตามชมนะครับผม เดี๋ยวขอไปลองก่อนครับ ครับ จากที่เราได้ลอง ใช้งานดูก็ความลึกก็น่าจะประมาณนี้ครับ นี่เป็นท่อที่ปุ๋ยลงครับ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ ลองมา ใช้ริปเปอร์นี้ดูก่อนครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ความลึก ประมาณนี้ครับ ผมก็จะใช้ draft control ช่วยครับ ใช้ดาบตัวนี้ก็ที่เบอร์4เลยครับ นี่ก็เป็น นี่เป็นล็อก นี่เป็นดาบครับเวลาเจอ หิน หรือก้อนหินที่มัน แข็งนะครับ ตัวนี้มันก็จะยก ขึ้นช่วยครับดีดขึ้นช่วยครับ ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เราก็ ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะครับ ตามกำลังรถก็ค่อยๆไปครับผม เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับ ถ้าเป็นตัว3ขาก็ ดินก็จะไม่แตกละเอียดแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้หลานมาช่วยครับ กำลังหัดใช้ตัวนี้อยู่ครับ ทีมงานหลานขับครับผม ถือว่าดีอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ ตัวที่ น่าจะได้ 2-3 ไร่แล้วครับ ตอนนี้ก็มาอีก สวนอีกแปลงหนึ่งนะครับ4ไร่ รู้สึกว่าดินตรงนี้จะแข็งครับ อ้อยน่าตอที่3แล้วมั้ง คิดว่าครับถ้าจำไม่ผิดครับ ตัว8ไร่ ตัวนั้นก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ